ของพระพุทธเจ้าเฮาได้สั่งสอน แม้นสิท่วมหรือแล้งขาดแบ่งบ่สมบูรณ์ประเพณีทำบุญพ่อแม่เฮาบ่เคยทิ่ม เอาความดีเป็นลิ่มสลักใจไว้คงที่สามัคคียึดไว้อย่าได้ทิ่มหีดข้อง สามัคคีกันไว้คือข้าวเหนียวหนึ่งไหมอย่าได้เพแตกมาง คือน้ำถือข้าวเหนียวเด้อนะขอโอกาสพระคุณหลวงตาคณะสงฆ์ เจริญสุขเจริญพรออกตนญาติโยมผู้ขวัญขวายในบุญในกุศล ทุกท่านทุกคนเด้อ
เชื่อ
เอาคุณแม่ชีผู้สะดวกเด้อมารวมเป็นพลัง แห่งบุญรวมกับญาติธรรมเพิ่นมาปฏิบัติธรรม เพิ่นมีความตั้งใจที่ ทำบุญเป็นกรณีพิเศษ เพราะฉะนั้นพวกเราก็ร่วมบุญกันเป็นพี่เป็นน้องเกิดในภพหนึ่งชาติใดก็สิได้ สมบูรณ์ด้วยโภคสมบัติบ่ลำบากยากจน สมบูรณ์ด้วยบริวารสมบัติมีพี่มีน้องมีลูกมีหลาน เบิ่งแย่งดูแลช่วยเหลือเกื้อกูล ในวันนี้ได้รับสายทานศรัทธาจาก นางศิวพร ไทยบูชา จาก อำนาจเจริญได้ ตั้งจิตตั้งใจถวาย ภัตตาหารสังฆทานแก่พระสงฆ์หมู่ใหญ่ ได้ ถวายข้าวสารในจำนวน55 กิโลกรัม และก็สันไลธูปเทียนจำนวน189 ชุด และก็ น้ำยาขัดห้องน้ำซึ่งเป็นของที่จำเป็น นอกจากนั้นก็ถวาย ภัตตาหารสังฆทานจึงขออนุโมทนาสาธุการ นอกจากนั้นก็ขออนุโมทนา พระอาจารย์สัญญาปัญญาสาโรประธานสงฆ์สำนักสงฆ์
ส
ภูธรรมแสง พร้อมญาติธรรม ถวายข้าวสาร หนึ่งกระสอบพร้อมด้วยเครื่องครัวน้ำมันน้ำปลาสับปะรดเป็นต้น นอกจากนั้นก็ โกโก้บูมอำนาจเจริญ จำนวน ดีไอคอนนางสาวพิมพาการเตโชโยมนิดสุ วรรณา ดิษยบุตร นะถวายขนม นะปี๊บ นะอนุโมทนาสาธุการนอกจากนั้นก็โยมพ่อโยมแม่พร้อมญาติญาติ นะของ พระมหาอภิชาติ ญาณธโรเมื่อวานเดินทางไป นะรับพัดประเรียนธรรม3ประโยค นะโยมพ่อโยมแม่ญาติพี่น้องก็มาแสดง นะมุทิตาได้ถวายข้าวสารไลบรารี2กระสอบอนุโมทนาสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ นอกจากนั้นก็คณะสงฆ์ นะวัดบ้านเก่าบ่อ นะโดยพระคุณหลวงตาพระครูภาวนากิจจาภรณ์ นะพร้อมคณะสงฆ์และก็ญาติธรรมทุกฝ่าย นะซึ่งพระอาจารย์สมุทัยวิสารโทผู้ช่วยเจ้าวาด นะได้ นำพาคณะสงฆ์ไป ร่วมกิจกรรมบุญเมื่อวานและก็คุณแม่ชีนี่ถวาย นะร่วมสมทบสร้างศาลาปฏิบัติธรรมที่พักสงฆ์ป่าโนนยาง ในวันที่6กรกฎาคมเมื่อวานนี้จำนวน10820 10,820 บาทอนุโมทนาสาธุการพร้อมกันเด้อสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ นะต่อไปเจริญพรคุณโยมศิวพร ไทยอุตสา นะเป็นประธานจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่บูชา นะขอเจริญพร
ค่ะขอกราบหลวงตา
ไทยบูชาและไทยอุตสา
ครูบาอาจารย์ทุกรูปแม่ชี
ไทยอุตสาครับผม
นะ
แม่พราหมณ์ทุกคน
อุตสาครับ
เพราะว่าไทยบูชาคือว่าอย่างไร
นะคะ เตรียมเด้อค่ะ
อุตสาครับ
ไปเบิ่งน้ำเพลินยามบานอยู่
แสงเทียนส่อง2,000 ปีที่พ่อจุด ใกล้ จะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ หากว่าเรายังโง่เขลา
นี่มีครับอยาก ไทยอุตสาครับ
เบา ปัญญา อีกไม่ช้าเทียนคงดั
มีเอกนำผมว่าครับ
บทับคำพี
แม่เอกว่า
ครับมีเอกนำผมว่าครับไทยอุตสา
แส งธรรมส่อง2,000 ปีที่พ่อจุ ด จะไม่ดับสิ้นสุดลงหรอกนะ หากว่าเรามีทานศีลภาวนา ทั้งโลกาคงแจ่มแจ้งด้วยแสงธรรม แสงธรรมส่อง 2,000 ปีคัมภีร์เปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสว่าสรรพสิ่งไม่แน่นอน ให้ไถ่ถอนภาวนาพาพ้นภัย แสงเทียนส่องพร้อมแสงธรรมที่นำจุด จะยังอยู่ทุกโทษกรรมนำสุขใส เราชาวพุทธช่วยกันจุดเทียนแห่งใจ จะส่องให้แสงธรรมอยู่คู่โลกา มาลาดวงดอกไม
ผม พี่โยครับผม
้
สุริโยสุริยาครับ
มาตั้งไว้
โยมแม่ทำบุญ
เพื่อบูชา ขอ บูชา คุณพระพุทธ องค์ได้ตรัสรู้ ธรรม มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอ บูชา คุณพระธรรม องค์ได้นำบำเพ็ญ
เอ้ย
ครับผม
บัวสอนคนพันนี่แม่นไผล่ะ
เพีย ร มา
โยมแม่เพิ่นครับ
ถามเพิ่นเบิ่งแน่นะ
ดวงดอกไม
เพิ่นเขียนให้ว่าโยมแม่เพิ่นครับบัวสอนคนพัน
้ มา
นะ
ตั้งไว้
โยมแม่เพิ่นครับผม
เพื่อ
คือว่าคนพัน
บู ช
นามสกุลเก่าบ่ครับไม่จำเป็นครับ
ขอ บู
แม่นใช่บ่
ชา
ครับเพิ่นเขียนให้นะครับแต่ครับ
คุณพระสงฆ์ องค์นำทองพระธรรมวินัย ดอกไม้ตั้งใส่ขันเรียงเป็นฐานอยู่สอนนอน ปวงพา ปานุ งค์กร ถวายพรทุกองค์เถิด ขอเชิญภิกษุสงฆ์ จงนิมนต์ รับดอกไม้ รับไว้ เพื่อสุขี จงปราณีปวงข้าเถิด
โมทนาสาธุมากๆทำใจสบายๆเด้อ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มายังภันเต วิสุงรักขณา ทายา ติสรเนนะสา ปัญจ ศีลานิยา จามา ทุติยัมปิ มายังภันเต วิสุงวิสุงรักขณา ทายา ติสรเนนะสา ปัญจ ศีลานิยา จามา ตติยั มปิ มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ
ญาติโยมทั้งหลายทุกฝ่ายเนอ สำรวมกายสำรวมวาจาให้สงบ แล้วค่อยน้อมนำเครื่องประดับกายภายในอันวิเศษคือศีลาภรณ์ น้อมนำมาประดับไว้ที่กายที่วาจาของเรา กายวาจาของเราจะได้งดงามมีกลิ่นหอม มีความสุขตราบเท่าชรา เพราะฉะนั้นจากนี้ไปตั้งใจนอบน้อมแด่องค์สมเด็จ พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งใจสมาทานพระไตรสรณคมและเบญจศีลตามลำดับ ด้วยตนเองว่าดังๆพร้อมกันไปเลยเด้อ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคัมนังนิติตัง
สา ธุ อามะ ภันเต ปา ติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันต
สา
ิ
ธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสิลังวิโส ทะเย
สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ
ขออนุโมทนาพระอาจารย์ทวัชชัย ปภากโล ถวายบำรุงพระพุทธศาสนาทุกอย่างทุกรายการ300 บาทอนุโมทนาสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ ต่อไปน้อมจิตน้อมใจถวาย บูชาเข้าพระพุทธ ภัตตาหารสังฆทานตามลำดับเด้อตั้งนะโมพร้อมกัน นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินัง
สุทินา
วัตเมธานั
วัตเมธา
ง ทานังเม
ทานังเม
ปริสุทธั
ปาริสุทธัง
ง นิพพานั
นิพพานัง
ง ปรมังสุขั
ปรมังสุขัง
ง นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโยโหตุ
ปั โยโหตุ
อิมัง
อิมัง
สุปพยัญชนะสัมปันน
สุป
ัง
พยัญชนะสัมปันนา
สาลีนั
สาลีนา
ง โอทน
โอัทนา
ง โอทกังวรั
อุทกังวรัง
ง พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมะ
ปูเชมะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอบูชา
ขอ บูชา
ซึ่งข้าวสุ
ซึ่งข้าวสุก
ก แห่งข้าวสาลี
แห่งข้าวสาลี
พร้อมทั้งแกงกาบ
พร้อมทั้งแกงกา
และน้ำอันประเสริฐนี
และน้ำอันประเสริฐนี้
้ แด่พระพุทธเจ้า
แด่พระพุทธเจ้า
จับผ้าสังฆทานเลย อิมานิมะยังพันเต
อิมานิมะยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวาราน
สัปริวารา
ิ ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโน ชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวารานิ
สัปริวารานิ
ปฏิคันหาต
ปฏิคันหาตุ
ุ อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิต
มาตาปิตุ
ุ อาทีนันจา
อาทีนันจา
ยาตกานั
ยาตกานัง
ง การกตานั
กา
ง
รกตานัง
สัพพสัตตานั
สัพพสตานัง
ง ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะ
พานายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ท่านผู้เจริ
ข้าแก่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ
ญ ข้าพเจ้าทั้งหลา
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ย ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี
พร้อมทั้งบ้ริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระส
แด่พระสงฆ์
งฆ์ขอพระส
ขอพระสงฆ์
งฆ์โปรดจงรับ
โปรดจงร
ภัตัตาหารพร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี
บ ภัตตาหาร พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์สุขในโลกนี
เพื่อประโยช้น์สุขในโลกนี้
เพื่อประโยชน์สุขในโลกหน้า
เพื่อประโยชน์สุขในโลกหน้า
และประโยชน์สุขอย่างยิ
และป่ระโยชน์สุขอย่างยิ่ง
ง คือมรรคผลพระนิพพาน
คือมรรคผลพระนิพพาน
ขอความสุขทั้งสามประการ
ขอความสุขทั้งสามประการ
คือสุขในมนุ
คือสุขในมนุษย์
ษย์ สุขในสวร
สุขในสวรรค์
รค์ สุขในพระนิพพาน
สุขในพระนิพพาน
จงบังเกิดมี
จงบังเกิดมี
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย
มีบิ บิดามารดาเป็นต้นด้วย
พร้อมทั้งบุรพชน บุรพาจารย์ เทวดาอารักษ์ เจ้ากรรมนายเวร ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ถ้าตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์
ทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์
ถ้ามีความสุขขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
มีความสุขขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
เรายินดีในทาน การให้สิ่งของ ขอจงให้สำเร็จ ซึ่งอาสวักขย สิ้นไป แห่งเครื่องดองสันดาน นิพพานะ ปัจจโย โหตุ
สาธุ
ยกถวายด้านข้างนี่เด้อ มา เดี๋ยวมาถวายซอยกัน มายกซอยกัน นี่เขามาพี้ คุณแม่ชี พี้มา พี้มา พี้บ่ต้องรอเลย สาธุพร้อมกันเด้อ สาธุ นิพพานะปัจจโย โหตุ เอาถวายข้าวสารพร้อมทั้งน้ำดื่มทางโน้นเลยเด้อ หนึ่ง สอง สาม สาธุ นิพพานะปัจจโย โหตุ
บุญคู่มื้อคู่มื้อเนาะ อ้าว นั่งสบายสบายจักหน่อยเด้อ